แน่ลงไปทางกามอุดรขอนแก่นแม่นแต่ผู้อ้อยต่อยเป็นทันเป็นพันเขาเมืองนั้นเรียกซื้อแสนกวงเขาเมืองนั้นเรียกซื้อแสนกวงดูเป็นวังเงาสูงป่าดอยโดงไม้ทางรถไฟตัดข้ามกระแสนกวงกวงใหญ่มองลงมาที่ใต้เห็นหน่อยหนึ่งเดียวเดี๋ยวนั้นเดินเหลียวไปทางผู้อมก็เป็นละงมกับยานกันพอหนูเพี้ยนมาไปดูเธอจ่าสะอ่อนหล่นลงสีเขาลูกนี้ตั้งอยู่ทางที่เหนือมีทั้งเสือทั้งลิงหมูกะเล่นตุนจร อีกตอนหนึ่งมีฟังฟ้อนเห็นอมไอ้ชมขันยามคำมาทางหน้าบ้านดังคอยโตหน่อยทางทานี้เต้นพุนพี่โดดเดี่ยวไปสุขมีตาลูกละลิงโทนมุนดำสีอ่ำลมมาต่ำต่ำต้นพลาคนลมเท้าลูกค้าชาติแตกมางใบเรื่องลดดิ่งพอยุพินลมมันปิ่นสาขาพอยุพินลมมันปิ่นสาขาดูพาลามันช่างตกช่างหล่นก็มองดูกิ่งดูใบลาทั้งใสทั้งมนอีนางคนเดียวเจ้างามองมองเหลียวนางแน่เลี้ยวพอสารพันหงเหลืองไอ้ล้มตองจิละอองมีนั่นเดอมีมูนกคำห้องกองป่าไผ่สนกุกกีฬาลงเสียงหำฮอนไผ่ไม้ ดีใจด้วยเพ่งเพิ่นลองว่าสาลีกามันขัดอ้อยเท่าวันมันมุ่ง มันมุงพ่อตะวันมันรุ่งจวนจะพงสายันอีกตอนหนึ่งแสงตะวันลงเหลวไอ้เศร้านอนแดดอ่อนหมอลำจอนจัดเจ้าเศร้าไว้บอนก่อนสีหน้านวลแค้มสวนทั้งลอง ไปลองดู โอ้ยหมอลำเท่าเว้ยเนาะ อยาก อยากกลับไปอยู่วังสิบแปดปีมึงเด้ บ่จักยานอีหยังเลยเนาะ ลำทั้งสันพาแล้วบาดนี้ลำทั้งเงา ปีเนยฟังดูดูจำได้บ่จักบทบ่ เฮ็ดกับเขาเขาไปเบิ่งดูเขาจำได้ได้ลาบปลาดุกแซ่บตูนเขาจำได้แด้บัดเขาล่ำตัวคือบ่จำเขาเนี่ย พอให้เขาได้เศร้าเมื่อยนะเป็นอย่างเออ บอนแบบบอนมันปินอ่ะน้องได้นี่แหละอีปินตีนไฟ โอ้ย และเพิ่นจังว่าบุญเอ๋ยบุญกุศลที่เฮาสร้างนี่ล่ะคือหนทางเตรียมไว้ถ้าเที่ยวไต แม่นสร้างน้อยหรือสร้างใหญ่ล้วนแต่บุญเด้อพี่น้องสินำปองซอยหมู่เฮาเอาเสียงลำเอาเสียงแค้นแทนคำเบาตามสำเนาภาษาถิ่น นี่ล่ะคือเสียงของแผ่นดินทินอีสานพื้นบ้าน มีน้ำเนิน เอินบาลำโอ้กูเหม็นป่าเว้ย กูล่ำกูเลยชิจุกอยู่อย่างนี้กูอยากกินเขาบ่ ศิลปินพื้นบ้านมีนานเนือง เอินบาลำ มีนานเนืองเอินบาลำ โอ้ยเด้อ โอ้ย เด้อ กราบนมัสการ พระเถรานุเถระเจ้าทุกๆรูปผู้เป็นสงฆ์ผู้ดำรงธรรมพระศาสดาเอาไว้ ให้ยังสีเหลืองเหลื่อมเทียมเมฆาใสซองสีเหลืองทองเสาแจงไผ่แย่งแล้วก็อุ่นตาพี่น้องเอ๋ยสีเหลืองเหลืองนี่น่าหักบ่แม่นแนวใดนี่ละเป็นสีของธงชัยแห่งสัพพัญญูเจ้าผู้ที่พาเฮาขามนิลพานมีมานมานักปราชญ์ไปเส้นนี้แต่นานลำกลัวสิถึง จึงขอว่าลูกขอย่อมือขึ้นเหนือหัว ยังกระมอม กราบจอมธรรมสามพันยูผู้เลิศลำลูกน้ำน้อมกราบธุลีผู้ขากราบขึ้นแผ่นฟ้าแล้วกราบแม่ธรณีผงธุลีฟ้าละอ่องห้องไว้กราบจอมไตเหนือเก้านำเอามาบรรยายต่อพ่อให้เป็นบอนหูไขของปองใส ให้พี่น้องได้หูแจ้งสว่างคือเดือนง่ายทั้งหญิงชายคู่สู่คนฟังใบแม่ใหญ่ชวีวันสิไขให้ในธรรมพอหูเรื่องเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้ากกเข้าศาสนาฟังเอาเด้อแม่ป่าหดนาเบาอาวาทารกาทั้งหลายหนุ่มขนองสนองให้บ่ว่าไผอยู่ในพื้นก็คือกันเมดทวีปคิดเบิ่งแน่อยู่ในที่พอ วอ พอ วอสิขอเว่าเจ้าสู่ฟังจังว่าคนเฮานี่มีเกิดแก่เจ็บตายสังขารสังขารบ่เที่ยงตรงคงทีบ่มีไผสิหนีพ้นจนหรือรวยก็แล้วแต่ตายกันหมดเด้ออีพอตายกันหมดเด้ออีแม่เกียงมินลินบ่มีเหลือดอกโมเจ้าที่เขาเอิ้นนั่นว่าตาย จังในว่าโลกากวงจักรวาลพื้นแผ่นแดนสมุทรใหญ่กว้างขวางกันพัดสุเมนเป็นเวิงว่าง เวิงว่างจางปางสุดประมาณจักรวาลวิหาห่างดินแดนฟ้าที่ว่าราตรีขันขึ้นวันสลับคู่สุริยันจันเจิดจ้าดาราลุงเจ้าคู่กัน มนุษย์เท่าทุกชาติชั้น ในโลกโลกาซื่อว่าคนจิตใจสูงกว่าทุกอันทั้งคายเกิดแก่เจ็บตายนั่นอันนี้จังมันบ่เที่ยง เดนอทางสิลบหลีกเลี่ยงไปใดกะบ่มีดีกับสัวเท่านั้นเป็นสิ่งอมตะแม่นศิละสังขารก็อยู่ยงคงที่บ่มีพังเพมางสูญหายได้เป้าตาบต่อเท่าดินฟ้า มุนทลายท้ายทอดไว้บอกเราเป็นประวัติสัจจังเวอมตะวาจาบ่ตายมาลายสิ้นถือเป็นสินสมสร้างมรดกตกทอดหอดหลานเหลนและลูกเต้าจนไปเท่า กระทั่งหลอน อนุสรณ์บอกไว้แจ้งสัตว์ปานใดคือเฮามาพิธีทำบุญอุทิศ ในชาตการห่วมงานในวันนี้นี่คือผลบุญสร้างพระธรรมตั้งแต่ก่อนตอนเพิ่นมีชีวิตนั้นพาลูกหลานก่อสร้างแปลงไว้แต่สวนดีบัดมาถึงยุคนี้พ่อแม่เพิ่นไก่ป้าปูยาไล่ลาละห่างไก่ไล่เว้นเห็นแต่ห้อยมือสร้างเห็นแต่ห้อยตีนทันเดินตามทางพ่อแม่ยาง ขันปูยาตายายเพิ่นสร้างใบบ่มีใด เสื่อมสลาย มีแต่ตายเท่านั้น มิตรจิรีบ่มีหยังสิ่งแนวนี้เนียวงามที่เพิ่นแปลงเอาไว้บ่ไปใส่บ่ไกลเจ้ามูลมั่งเพิ่นบอกว่ามรดกตกทอดหอดลูกหลานเพิ่นจังเบาเฮาท่านก็ดังกันพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเทพ พระเทพ พระราชพระราชพระราชพรหมจริยคุณโอ้จะให้เป็นบาปเป็นกรรมได้ไหม ถือเป็นบุญมากล้นพวกเราสานุศิษย์ ลูกหลานมีชีวิตมาร่วมงานวันนี้สามเณรไปพร้อมทั้งเถนเณรองค์ทั้งน้อยใหญ่ได้ทำบุญร่วมกันกับโยมพ่อโยมแม่นี่ล่ะซอยรักษาสืบไปบ่มีให้เสื่อมสูญศาสนาบ่ได้อุ่นเฮาแต่งกันเองบุญมนุษย์เฮากะเป็น ไหว้มนุษย์เฮากะเป็นเพิ่นจังว่าวุ่นไหว้พยายามวุ่นไหว้พายสงฆ์เป็นพยมเฮาเฮ็ดบ่แม่นสง ดอกเด้อท่าน เช่นว่างานในวันนี้สงฆ์ได้เป็นประธานม้วนเจ้าจังเห็นอยู่โมลูกหลานสืบไว้จังมาได้โอลำศิลปะใหญ่น้อยทั้งเฒ่าแก่ก็มาเมิดนี่เอิ้นว่าเป็นหมอลำซอยรักษาศิลปะเผยแผ่ มีกรมมีกองมีกระทรวงซอยส่งเสริมเอาไว้เฮาบ่ไหลลืมถิ่มมุนมั่งสังขยาบศาสตร์ด้านศิลปะคือมือ นี่แพงใบเจ้าซอยกันเพราะฉะนั้นเพิ่นจังมานี่คือบุญสละทุนทั้งกายใจเอาเสียงล่ำมาล่ำหัวงั้นในวันนี้สาธุเด้อขอกุศลผลทอนทำบุญขนุนทรง พระเดชพระคุณหลวงปู่ใหญ่ให้ได้สมประสงค์กองกุศลให้ซอยยู่สู่ถึงเจ้า ผู้หังหายซื่อซึ่งเจ้า ผู้หังหายสายโยกยัง โอ้ยเด้อ โอ้ย ปินเอ๋ยการทำบุญว่านั่นคือให้เกิดเมตตาจิตตัวเสียวปินเอ๋ย บอว่ามิตรหรือศัตรูแพ้กะลุนาใดสักจุงไปทำสร้างกองบุญหนุนทรงจุดประสงค์เพื่อให้เลิกเขียดคองอปล่อยดากันโลกจังสิถึงขันบันบอนตอนสุขปินเอ้ยโลกจังสิถึงขันบันบอนตอนสุข ทุกๆแนวทำทานแต่บอกปานอภัยทานเด้อเสียว ทุกๆแนวทำทานแต่บ่ปานอภัยทานแท้ แน่เราทรัพย์พันยูเจ้าจะแจ้งไขสี่บอก อภัยทานเลิศล้ำเหนือแท้กว่าสิ่งของจังอยากให้พี่น้องต้องเบิ่งพระโพธิสัตว์บำเพ็ญทานบารมีอุปปารมัตถาบารมีสู่อันมาแล้วทานในบารมีนั่นชาติเวลาสมภามปรากฏอยู่คิดเบิ่งแน่ครั้งพระศิวิราชควักในตาออกสู่ท่านแท้เจ้าแน่นอนปารมัตถาบารมีโยนท่านโทษชีวิตศาสละบัณฑิตโดดกองไฟตายมอยปรารถนาท่านเนื้อของตนเองให้แก่ผู้หิวหอดเพิ่นอยากทานบารมีเป็นข้อตนพระจนสู่หมู่ม่านโพธิสัตว์ก็จึงได้กาต้านจ๋าต่อปัตตภีดูก่อนธรณีเอ๋ยจงคอยฟังเฮาตานคือเดี๋ยวนี้วัดสวัสดีม่านหายได้มาสิ่งญาติแยงแย่งบัลลังก์ที่นั่งนี่ทางเจ้าบาจังใดอาตมาบ่ได้มีผู้เป็นพยานหากพ้นท่านเฮามีจงซอยเป็นพยานด้วยธรณีไทยได้ยินคำล้างกระจังบ่อยู่เลยเราผุดผู้ขึ้นจาตานแม่นก้าวขานอันผลท่านผู้เป็นเจ้าได้ส่งเอาน้ำหยาดหดหาดหัวผู้ขามาแล้วนับบ่ไหว มหาสมุทรใหญ่กว้างทั้งโลกโลกาแม่นสิม้วนหมาหมดกระบอกคุณปานใดนางบอกว่าข้าจะขอฮิไทยอุทกังล้นหลัง ออกจากผมผู้ขาวันนี้แม่นบ่นานพ่อแต่นางกาตานจังแย่เหยียดไม้มือจับม้วยผมฮีดลงนอเป็นน้ำเกิดเป็นอุทกังถ่วมว่ารีฟ้องฟาดพญามารใหญ่น้อยจังไหลน้ำนอง ขีรีเมขลาดสร้างสวนแซ่ยังบ่อยู่เครื่องสูงสัตว์วัดข้างม่านมางมนทลายวัดสวัสดีม่านหายใจยอบอัศจรรย์บันดาลจิตพิศวงเล่ากลัวเกงยานปัตตพี่ผืนดินหันปันปวนปานแทนปั่นห้องหมอสังหนุนผลบุญนี่มีอยู่ในผสมสมโพธิ ผลบุญนี่มีอยู่ในปฐมสมโพธิปาลิเศษเก้าฟังเบาเราหำฮอนปินเอ๋ยล่ำเป็นอดทหอนไห้ไผมาฟังให้จำจือ ถือไว้เด้อเสียวเด้อ จำไว้เด้อเสียวเด้อคันถือธรรมพระเจ้าเฮาสิได้ แม่นอยู่ยืนเฮาสิได้ แม่นอยู่ยืนเด้อปินเอ้ยเด้อเสียวเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง โอ้ย เด้อ นี่ละเพิ่นจะมา บุญบุญนี่บ่มีไผมาปั่นแจกมันบ่แหกออกได้คือไม่พากลาง คือกับเฮากินเขาเฮากินเฮาก็เป็นคนอิ่มบ่ไต่ไปอิ่มท้องของท่านผู้บ่กินกินอยู่วัดเฮาก็อิ่มผู้อยู่เฮือนจ้างก็บ่อิ่ม กินแซ่บปานใดก็บ่อิ่ม กินอยู่วัดมันอิ่มอิ่มหยังอิ่มบุญ อิ่มหยังอิ่มใจอิ่มหยังอิ่มด้วยการกระทำกายวาจาใจเพียบพร้อม ย่อมือน้อมกราบพระสงฆ์ ขันจะลงเอาไว้เอิญว่าบุญมั่นจังอิ่มเสียวเอ๋ยอิ่มหยังกับพทออิ่มสิ่งนี่บุญสิป้องซอยหมู่เฮา เอิญเอาเด้อ ผู้ที่ทุกข์ก็คือกันขันมาบุญเมื่อนี้ก็สิอิ่มคือกันผู้รวยก็คือกัน แต่ว่า บุญ เฮ็ดไปตั้งแต่ชาติก่อนปางหลังกับเฮ็ดไว้ชาตินี้บุญสิได้ชาติสิมาจักหน่อยอีลามันสิว่าให้ฟังดอกมันสิเว้าถึงเรื่องถุงเที่ยวสิออกจากบ้านไพ่ถุงใหญ่ให้มันหนักจักหน่อยอีลากิษณาสิเว้าสู่ฟังและฉะนั้นเพิ่นจึงมา พี่น้องเอ๋ย บุญซอยหนุน บ่ให้เจ็บให้ป่วยบ่ให้ไข้ให้ตายง่ายได้สร้างน้ำทำบุญได้กราบพระกราบสงฆ์องค์ข้าเจ้าอันเอิ้นว่ามีบุญ คนจนได้กราบบ่กราบอยู่ แต่บ่คือกันกับคนรวย เกิดมาทุกข์ยากนั่นเพราะกรรมเก่านำติดให้ทุกคนคนคิดเรื่องเหตุบุญกุศลสร้างลูกหลานเอ๋ยพากันพายเหือขามหน้าว่าให้มุมฟัง เนี่ยเด้ออย่าห่วงหลังอย่าห่วงหน้าพากันฝ่าวดอกเล็งพายมันสิสายเกินแก่อย่าเที่ยวแวพักผ่อนอย่าหลงลืมบันบอนในคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เฮาไว้อยู่ทุกวัน เอิ้นกันทำบุญสร้างบารมีจังสิเกิดขอเชิญเถอะพี่น้องเตรียมตั้งจะแต่งบุญสิไปเป็นทุนคำนำเฮาไปอีกพบใหม่เทพไว้ใส่แซ่ซองคือกองหัวหมูเฮาหมูเอิ้นกันมาแปลงสร้างขัวเงินไว้ถาไตปิ้นเลย เอิ้นลูกชายมาแปลงสร้างขัวคำเฮาไว้ถาไต ทรัพย์สมบัติ กาย ว่าจาเงินทองของขาวบอกว่าทรัพย์สมบัติที่นำมาเนาะฝากไว้อยู่ในด่าน ศาสนาอยู่ในด่านศาสนา นี่คือหนทางมา โอ้ยเด้อ โอ้ยเด้อ ล่ำจนหัวงอกบ่มีผมดำจักเสียนนี่ล่ะเขาเอิ้นว่ากรรม มีกำลังย่อนกินปลานี่ล่ะ เลยห้องอันซ่อน กินน้ำรองโลกอิ่มละบาดนี่ ปิน เฮาสิเว้านิทานกล่อมอันหนึ่งให้ฟัง นิทานกล่อมแนวใด นิทานกล่อมย่านบ่ได้มาล่ำ เครียดให้โควิดแต่ว่าดาโควิดบ่ได้ ทองแต่ก่อนล่ำไปทองเอาเองจมแมมอยู่เฮือนละทองก่อนล่ำดาโควิดคันออกไปทองทั้งนอกพื้นเพิ่นสิโหน้ำ นี่เขาเอิ้นว่านิทานกล่อมจังน้อยก็สิเล่าอีกเอาพ่อใหญ่คนสิเตยสักวันบาทนี่ฟ้อนเด้อปินปินออกมาฟ้อน ฟ้อนหมอฟ้อนหมอฟ้อนหมอ ลูก ลูกสาวเอ้ยลูกสาวม้วนใส่ชุดสีบานเย็นสีฟ้ามาฟ้อนหน้าห้านให้แม่แน่ลูกหลานมันว่างโพดหน้าห้านนะ มาเพิ่นสิว่าหมอลำบ่มวนลูกหลาย่าแม่เศร้าแล้วลูกหลาจังฟ้าเข้าห่ม โอ้ยท่านหลับฟัง ขั้นลำยาวแล้วลำเลยว่าลำเลยเตยต่อลำเลยเตยต่อขอขยับบันเตยบันเตยละบันเตยบันเต ยบ้านเตยละบ้านเตยบ้านเตยมาเลยเขาแม่นใส่แคนสิบคนละมา นั่งแห่จะแสละคนมา นั่งเขานั่นละบ่คือเงาของเจ้ามาเลียมสิบคนละมา นั่งเทียมแสนคนมาได้ละแม่นนั่งหลอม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 นั่งโลมบ่ปานอาผู้อยู่น้ำสิบตาดำข้าละสาวตาสมสิบตาดำขั้นสาวตาสมมาละบ่สมความคือเจ้าหมอว่าหมอว่าคอยปรารถนา อยากได้ ไว้ ลำแยงขั้นน้อยต้องได้เดือสิให้แตงจักคือสิตาเทียมสินมือแตงเอาละไปนอนสอนขันเป็นบ่เป็นสาวกีสนาเล่ากะสิโก ขันนวลบ่หลับสาวกิษณานั่นกะสิกลมหอมบ่หอมแล้วกะสิกลม สิกลมว่าสิกลมสิกลม จบแล้วบ่ถอยจังหวะนั้นพี่หมอลำขั้นไอใด ลูกหนึ่งขั้นน้องใด ลูกหนึ่งวีระชัยเล่ากะสีคอนขั้นเจ้าใด ลูกสองบ้าหมอลำนั่นกะสีทาใดลูกสี่ลูกห้าขั้นเจ้าป่าผัวมาเล่าสิเอิญ เบาผู้บ่าวผู้บ่าวไผมันเอิญได้ละแม่แม่ห้างสิไหมเราเนาะแม่นสีไห โอ้ย หาวใส่อายุเจ้าของซื้อได้พระเดชพระคุณเลย โอ้ยพี่หมอลำไอ้ใดลูกหนึ่งชะอีวันน้องบาชีคอง ลูกสองสาวหมอลำน้องบาชีทาได้ลูกสี่ลูกหาขั้นเจ้าป่าเมียมาอีน้องสิเอิญเป็นบ่าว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 ผู้ใดมันเอิญพอห้างสิไหมเราแม่นสีให้นั่นบ่ได้เจ้าชาตินี้สิตาให้เป็นงูเห่าไปเกี่ยวอยู่ไปซ่านบ่ได้เจ้า ชาตินี้สิตาให้เป็นงูทำทานละไปเกี่ยวอยู่เสากีสุพัดสุพัดสุพัด สุพัดสุพัดสุพัดบ่ได้น้องกะสีเอาพี่บ่ได้พี่กะสีเอาน้องให้มันจมนั่นละแม่นลองโค ในห้องเจ้าหวมกันซ่อนแม่นาว่านวลนวลนา แม่นาว่านวลนวลนาฮักกันนาละสัญญากันไว้ฮักกันนาสัญญากันไว้อย่าปาอย่าไหลกันเด้ออย่าปาอย่าไหลละโอ้ยกันเด้อ โอ้ยฟ้อนใส่ผู้บ่าวกันเด้อ ปินเอ้ยปินฟ้อนใส่ผู้บ่าวกันเด้อหมอ รับให้เนี่ย สาธุ โอ้ยท่านเราฟังขั้นแนวใดใดนั้นเฮาก็จากไปแล้วโอ้ยแนวใดนั้นกาสิวาแนวใดนั้นกาสิวาสิขอลำเตยพม่า อย่าเข้าแม่นใส่กันมาเถิดนั่นพ่องามคำละขมาร้องรำกันเตยพม่า มาเถิดนั่นพ่องามคำละขมาร้องรำกันเตยพม่าไอเนบดอกขาอีโน เตยดอกขิง น้องขอ แอบอิงนั่นละขอพอพิงโยเป็นคู่อ่อนนั่นเป็นคู่อ่อนเขาสอนเจ้าสิว่าสันใดนั่นเจ้าสิว่าสันใด จีนหรือไทยแล้วก็มีหัวใจอันเดียวกัน จีนหรือไทยแล้วก็มีหัวใจอันเดียวกัน จีนไทยแขกลาวเรา จีนไทยและแขกลาวเหล่านั้นมาอยู่รวมกันมันไม่เป็นไรเรามาอยู่เมืองไทยแล้วมารวมกัน ท่านฉัน ลำเกี่ยวก้มเกี่ยวนั้นให้มันแน่นก้มเกี่ยวนั้นให้มันแน่นเกี่ยวให้มันเออละแน่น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 เอาแน่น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  แน่นแน่นเอาแน่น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  ซาเล่ละจังค่อยมา กูกับเมื่อยคือกันเนี่ย คุณหามองลงบ่ทันใด โลกนี้ละให้ความเป็นธรรมนั้นโลกนี้ละให้ความเป็นธรรมไม่ขอสังกรรมนั้นอีกละนะ อดีตที่เคยทำมา อดีตที่เคยทำมาพระเจ้าบนตาอยู่เบื้องบนละจะได้ขัดสนละกับข้าเลยขัดสนละกับข้าเลย เอายามลมเชยลมพัดต้นเตยนี่แม่เตยต้นหอมเอายามลมเชยลมพัดต้นเตยนี่แม่เตยต้นหอมร้ายดีให้อดออมร้ายดีให้อดออมน้องจะถนอมจนชีวิตตายรักแน่ไม่ค้ารักชายคนรักแน่ไม่ค้ารักชายคนเดียว ขันเที่ยวไอ้เที่ยวเที่ยวละมาว่า ขันละเที่ยวมาว่า ขันเอานั้นเจ้านำนำนั่น นั่นละนำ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 